การเกิดใหม่หลังวันสิ้นโลก การกักตุนเสบียงอย่างบ้าคลั่งในตอนเริ่มต้นตอนที่1ถึง10ตัวอย่างช่วยกดไลค์ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ การแปลอาจพลาดพลั้งก็ขอโทษด้วยครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025-352-0310 งั้นเริ่มกันเลย เรื่องย่อสั้นๆของนิยาย โลกกำลังจะล่มสลายด้วยซอมบี้ระบาดหนัก แต่ Lu Ming ตัวเอกของเราได้เกิดใหม่ก่อนวันโลกพังเขาจึงมีโอกาสใช้ความรู้จากอดีตเพื่อเอาตัวรอด เขาเริ่มจากเก็บเสบียงสร้างที่หลบภัยและวางแผนยุทธศาสตร์รอดชีวิต ระหว่างทางเขาเจอทั้งมิตรแท้และศัตรูแสนอันตรายเช่น พานเฟย เพื่อนเก่าที่หักหลัง และซ่งหยูถิง แฟนเก่าที่กลับกลายเป็นคู่แข่ง ด้วยไหวพริบและความรู้ยุคใหม่ Lu Ming สะสมทรัพยากรอาวุธและพันธมิตร จนสามารถตั้งตนเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกซอมบี้ได้ นอกจากการเอาตัวรอดนิยาย ยังมีเกมการเงินการประมูล และกลยุทธ์ลอบสังหารทำให้โลกหลังวันสิ้นโลกเต็มไปด้วย ความตื่นเต้นดราม่าและความคาดไม่ถึง ในที่สุด Lu Ming ไม่ได้แค่รอดชีวิต แต่เขายืนอยู่เหนือทุกคนมีอำนาจและความมั่นคงในโลกใหม่ โลกอนาคตถูกไวรัสซอมบี้ถล่มอาหารคือทองคำและคนที่ไว้ใจกลับกลายเป็นศัตรู Lu Ming ชายหนุ่มธรรมดาถูกพานเฟย เพื่อนรักและซ่งหยูถิง แฟนสาวหักหลังกรีดคอ เขาเพื่อนำร่างไปกิน เขาตายด้วยความเคียดแค้นและคำสาบานว่าถ้าได้เกิดใหม่จะไม่อ่อนแออีก จี้หยกในมือแตกส่งเขากลับไป7วันก่อนวันสิ้นโลก Lu Ming ตั้งเป้าใหม่ กักตุนทุกอย่าง รวย แข็งแกร่ง แก้แค้น ใช้ความรู้จากอนาคตแทงผลฟุตบอลโลก 2026 ชนะรางวัลเกือบ 400 ล้านหยวนเป้าหมายต่อไป จี้หยกวิเศษจากงานประมูลที่เก็บของได้ไร้ขีดจำกัด กุญแจสำคัญสู่การเอาชีวิตรอด งานประมูลคือเวทีเผชิญหน้าศัตรูเก่า ซ่งหยูถิง ที่เคยทิ้งเขา และพานเฟยที่เคยฆ่าเขา Lu Ming ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ตอบกลับด้วยเงิน และอำนาจทำให้ทั้งคู่หน้าแตก เขาเทเงินซื้อรถหุ้มเกราะ4คัน พร้อมคลังอาวุธ M249 M25 AT4 และอื่นๆ และสร้างเครือข่ายกับหมิงตี้หวูลูกสาวตระกูลทหารที่กลายเป็นพันธมิตรสำคัญ ในเวลาไม่กี่วัน Lu Ming ทุ่มทุน ซื้ออาคารร้างวางแผนปรับปรุงเป็นฐานหลบภัยกักตุนเสบียงน้ำมันเหล็กเสริม และติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง ทุกอย่างเสร็จตรงตามเวลา ก่อนโลกจะล่มสลาย จากชายที่เคยถูกหักหลัง Lu Ming กลับกลายเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่า รวยอาวุธพร้อม และมีป้อมปราการรอรับวันสิ้นโลก จุดขายเรื่อง ดราม่าแก้แค้นอันแสบสัน เกมการเงินเสี่ยงโชคสุดลุ้น การสะสมเสบียงและอาวุธระดับมหากาพย์บรรยากาศระทึกขวัญก่อนโลกพัง เป็นแนววันสิ้นโลก โลกซอมบี้ ตัวเอกคือ Lu Ming ที่ตายแล้วเกิดใหม่ก่อนวันโลกพัง จุดเด่นคือการกักตุนเสบียงการแก้แค้นการสะสมทรัพย์สินและอาวุธ มีตัวละครสำคัญ เช่น พานเฟย เพื่อนรักที่หักหลัง ซ่งหยูถิง แฟนสาวเก่าที่หักหลัง และหมิงตี้หวู พันธมิตรสำคัญ มีการผสมเกมการเงินการประมูล และยุทธศาสตร์การเอาชีวิตรอด ติดตามเต็มเรื่องใน playlist ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ